ไปเบ่งน้ำกันพี่นอสิพอยยังไงเนาะถำนี่ก็เลือกเติบยอบเนเข่าไปย่างบนเนาะยี่บุญกระถือเนาพี่เนาะพะยัฟซีเพื่นเขาย่างในรรมตัวนี้นะพี่เนย่างปลาเนาะเดี๋ยวไปเบ่งน้ำกันพี่นาอสิ พออย่างนี้เนะาะทำานนี่ก็เลิกเติบยิบเนาะเดี๋ยวจ,จะเขาไปยังบนเนาะโอเคพี่น้องไปเบงน้ำกันเลยไป <c oughs> F4 น <c oughs> ี้ขนาดพี่น้องดุยก,อยยกอ่อนเลยดุยก่อนเขาเลย ตามเลยพี่นองเห็นบ่กกลางคืนพนีเฮามาแบบง้เนาะยเขียนเงาบจักเขียนเงาไว้คนเชยงภมันบ่จักเขียนเงาโอเคพี่น้องเดี๋ยวผมสิยงกันเนาะ

ตะเกาปรากฏนี่ออ,อมานะขึ้นขึ้นเห็นเงาไหมอกอ เดไปเสียมนะมันเเห็นเรไปอยากเขาไปนะเนาไปไปนั่ง

Đấy, bao ta sửa Ui, kìa hả, Chị Ui, tốt chạy rồi Nhưng mà gầy cua được Covid ừ. Dìa, là, บาเห็นนะพี่น้องบามีเนาะกางเว้นมันบาอ,ออกมาแล้วเพี่น้องเ,เดี๋ยวถ่าเบิง้งมาแรงมาเลยพี่น้องมาแรงเนาะยำมองตาซ่าพี่น้อ,อ,เอ,องอเดี๋ยวมาเบิง้งทำงานพี่น้องมันนะนำกิจกิจพี่น้องโอเค พนาพันยามก่อนแล้วพี่น้องอยู่พนาก็เพืนชวยนะพี่น้องนี่นะพี่น้อง่วงใส่ไปน้ำบลึกพี่น้องถือปลาพนาพันกูมาพี่น้องนี่้เนี่ยจืออยู่พี่น้องถือยอ่พอนนันอยู่ phải bộ pha nè hôm nào quân Jam Gel ở phía nó nhìn này nhìn quân cái thuyền là anh <coughs> em bộ nó thôi กินหวยลงมานีมนบดนี่แค่นี้บ่ถึเนาะคืนีถ4-5โตเนาะอยนี้อันนี้บ่ถตอน้ยโอเคพี่น้องนี่เนาะ มาหวยใหญ่พี่น้องมาผิดคิวเนาะพี่น้องโบถึงเนาะบอะไรมาลงหวยใหญ่โอเบิ่เลยเอฟซี C เป็นว่าอยู่ต่ออีกขึ้นหนึ่งอยู่หวยหน่อยเนาะพี่น้องบ้านนี่เป็นว่าแกโตไหมเป็นว่าโหน่าเป็นออนซ้อนกอยเนาะพี่น้องกอยไลย่ลิเป็นเห็นเครือกอยพี่น้องก็เลยขุดเบิองมีแต่เครือกอยพี่น้องนี่ไล่ลิพี่น้องเครือกอยนี่แมนเบัดพี่น้อง theo phần này nó lái hơi còi tam cùng mày cũng gọt thì nó tem men bứt tam đấy chị ao thì nó men nó hơi còi Hãy subscribe cho kênh Ghiền bỏ ใหญ่เติเนาะหตอันตัวนี้จะใหญ่จักหางใหญ่เนาะเอ้เื่อมันใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวลองขุดเวโอ้เรื่อเก่ามันนาเนาะตายเนาะมันใหม่ขึ้นมาเดมีใส่เดือนเฉย หออเลยพี่น้องนี่แม่นเบิรดพี่ใหญ่ลุยเลยบ่ึ้นบ่หัวใหญ่ป่านนี้ใหญ่ดีบ่ใหญ่ดีเนาะไปดูตรงนี้ไปเดี๋ย hai chậu thư mưa đại dành chậu thư mưa đại đại quá đấy ừ. <laughs> đó áo luôn đấy thư đại nặng tôi thư nằm hôm nay đây nhau buổi ừ. ừ. đứng lên một qua khứ, เี่ดิออขึ้นเลยขึ้นวะโอ้อยบตปไปบป,ะป,ะปะมาแล้วบัเมื่อจริงเอาอยู่แบบทางโลกรพี่นนน้าม,มันเสาะมััพี่น้นอะ หนามมันทางนนะมันเนาะหัวพุงใหญ่เลยพี่นาะสูบไปเลย